สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซื้อแตงโมสดๆจากสวน แล้วเราจะมาดูว่ามันจะแดงทุกลูกไหมนะครับ ไปตามมา เดี๋ยวไปเอามาผ่าให้ดูนะครับ มาครับจัดลูกใหญ่เลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เอาเลยไหม
อะไร
นี่แน่ นี่ครับ แล้วก็เอาอีกหนึ่งลูก เดี๋ยวเอาลูกนี้ ลูกนี้นะครับ ไม่รู้ แก่หรือไม่แก่นะครับ โอ้โห อันนี้มีตำหนิ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกัน สดไม่สดจากสวน มา ผ่าเลยนะครับ ชวบ ชูบ โอ้โห แดง <laughs> แต่เปลือกหนา อ่ะ เรามาชิมกันก่อน ว่ามันจะ ทีเด็ดขนาดไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสดๆครับ ชุบ ชุบ หวานฉ่ำมากครับ อืม โอเค แล้ว